สวัสดีค่ะ มาพบกับเบียร์สาวสกลคนมักหวยนะคะ วันนี้นะจ๊ะเบียร์มีเลขเด็ดนะคะของครูพระครูบาบุญชุ่มนะคะ งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2563 มาฝากทุกท่านกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะเบียร์ก็ต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเบียร์สาวสกลคนมักหวยคนนี้ด้วยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เลขเด็ดพระครูบาบุญชุ่มนะคะ ประจำงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2563 นี้นะคะ มี 36 และก็ 58 นะคะ 36 และก็ 58 นะคะ มาดู 3 ตัวกันเลย 3 ตัวมี 367 นะคะ และก็ 763 นะคะ ทวนอีกครั้งนะคะ 367 และก็ 763 นะจ๊ะ อย่าลืมนะคะ การเล่นหวยเนาะ มันก็ต้องมีไปกลับหรือบนล่างนั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะ บนล่างไปกลับอย่าลืมจ้า